ครับน้องมะตูมนะครับ มะตูมตอนนี้นะครับเป็นวัวประกวดที่ของน้องชายผมนะครับน้องจอมที่พุทธไทยสงฆ์ครับ ก็ โดยจอมเขาส่งมะตูมมาตั้งแต่อายุหกเดือนนะฮะมาทำประกวดนะครับเราฝึก ก็ตอนนี้มาอยู่กับเราได้ น่าจะสี่เดือนนะฮะ ก็เตรียมประกวดที่งานบึงสัมพันธ์นะครับก็รอดูว่า สถานการณ์โควิดจะเป็นยังไงนะครับซึ่งตอนนี้พัฒนาการนะครับ ตัวนี้มะตูมได้กิน CK สูตรประกวดนะครับแต่ เป็นเป็นอาหารวัวที่เป็นพิเศษสำหรับวัวประกวดนะครับซึ่งก็ราคาไม่ได้สูงมากนะครับแต่ก็ได้ผลเลยดูครับ เดี๋ยวผมจะพาเขาไปดูใกล้ๆนะฮะ นี่ครับน้องมะตูมนะฮะ มะตูมนี่เกิดจากผลงานการบีดของ ของตัวผมเองนะฮะก็คือน้องจอมเขามาซื้อ แม่วัวจากเราไปซึ่งตั้งท้องนะฮะ ตัวนี้เป็นลูก เอส จี ตองหนึ่งกับแม่ พี แอล ห้าทับสิบห้านะครับ เนี่ยครับ ตอนนี้อายุเพิ่งสิบเดือน สิบเดือนได้ครับวันนี้ มาตูมมาดีมากเลย อยู่อยู่นี่เราจะไม่ใช้อ่า ไม่ไม่ไม่ใช้พวก ยาเร่งนะครับไม่ใช้สเตียรอยด์นะตัวนี้เป็นอาหารอย่างเดียว ผมประทับใจวัวตัวนี้มาก ถ้าถามว่า ดีดูครับดู นี่ครับมะตูมนะฮะ สุดๆจริงๆนะฮะวัวตัวนี้ผมหลงรักวัวตัวนี้มากเนี่ย ขอซื้อแล้วไม่ไม่ขายคืนนะไม่ขายให้เลยนะน้องชาย นี่ครับ ตำแหน่งตะโหนก ตรงกับขาหน้านะฮะลึกมาก ยาววัวตัวนี้ยาวมาก นี่นะฮะมะตูมนะ ต้อง ต้องให้เวลานะครับให้เวลาแล้วก็พันธุกรรมนะครับวัวบางตัวเนี่ย ตอนเป็นเด็กเขาจะเนื้อไม่เยอะนะฮะแต่พอถึงช่วงจังหวะนึงเข้ามาเนี่ย ก็จะสุดๆแล้วนะครับ ดูนะครับโห ครับ